สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เด็กเก้าขวบ คุกเข่าตากฝน ขวางรถแต่งงาน พ่อรู้ที่มาสลด ขอสิ่งเดียวที่พ่อให้ไม่ได้ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าเห็นใจอย่างมากเมื่อเว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่า โลกออนไลน์ของจีนได้มีการแชร์ภาพของเด็กชายวัยเก้าขวบ ที่กำลังคุกเข่าตากฝนขวางรถแต่งงาน ภายในมณฑลกวางซีประเทศจีนหลังรู้เบื้องหลังสุดสะเทือนใจ โดยรายงานระบุว่าเด็กเก้าขวบกำลังคุกเข่าอยู่กลางสายฝน ด้านหน้าคือรถแต่งงานที่ประดับด้วยดอกไม้งาม ข้างตัวเด็กคือหญิงสาวกับหญิงสาววัยกลางคนที่ถือร่มอยู่ ในช่วงเวลานั้นรถแต่งงานจำต้องจอดนิ่งเพราะถูกเด็กชายขวางไว้ ขณะที่ผู้ใหญ่อีกฝ่ายอยู่บนรถและคนที่อยู่ข้างนอกคือเด็กต่างก็ถกเถียงกันว่า แต่จนปัจจุบันเวลาผ่านไปสักพัก ชายบนรถแต่งงานก็ยังไม่ยอมลงมาเช่นเดียวกันกับเด็กชายที่ไม่ยอมลุกขึ้น หลังจากปรากฏการณ์พบว่าหญิงวัยกลางคนถือร่มคือคุณยายของเด็ก ส่วนหญิงสาวอีกคนคือป้าของเด็ก ที่ชายในรถแต่งงานก็คือพ่อแท้ๆของเด็กคนนี้ เป็นว่าเด็กชายคนนี้ถูกพ่อให้กำเนิดทอดทิ้งตั้งแต่อายุเพียงหนึ่งเดือน นับจากนั้นเขาก็อาศัยอยู่กับแม่ ต่อเนื่องจากแม่ขับไปทำงานที่ไกลบ้านเพื่อหาเงินเลี้ยงลูก จึงต้องทิ้งลูกชาย ไว้ให้ผู้เป็นยายเลี้ยงในชนบทเวลาผ่านไปจนกระทั่งเด็กอายุเก้าขวบ แต่เขาก็ยังไม่มีเอกสารประจำตัวใดๆ และยังไม่มีชื่อในทะเบียนบ้าน เพราะพ่อของเด็กไม่ยอมมอบสูจิบัตรให้ ด้านยายของเด็กเผยว่า ก่อนหน้านี้อดีตลูกเขยเคยสัญญาว่าก่อนแต่งงานกับผู้หญิงคนใหม่ เขาจะให้สูจิบัตรและลูกชายได้มีชื่อในทะเบียนบ้านแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ทำตามที่พูด เมื่อไม่มีทางเลือก ยายจึงต้องพาเด็กชายมาหาพ่อ เพื่อขอร้องให้เขายินยอมมอบเอกสารของลูกให้ ซึ่งสาเหตุที่เด็กชายต้องคุกเข่าอยู่เช่นนี้ ก็เพื่อกดดันผู้เป็นพ่อ แต่ด้วยเหตุผลใดไม่ทราบ พ่อเด็กยังคงยืนกรานไม่ยอมคืนสูจิบัตรให้ลูกชาย แม้ตนเองทอดทิ้งเขาไปนานแล้วก็ตาม ทั้งนี้ยายของเด็กเผยอีกว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา เธอต้องใช้ความพยายามและเงินจำนวนมากเพื่อเลี้ยงหลาน ตอนนี้ตนตกอยู่ในสถานะค่อนข้างลำบาก ที่ผ่านมาพ่อของเด็กไม่เคยสนใจลูก ไม่เคยให้เงินสักครั้ง แต่ตอนนี้เด็กต้องการแค่สูจิบัตร แต่พ่อยังไม่ยอมให้ จริงๆเธอไม่อยากสร้างปัญหาแก่อดีตลูกเขย แต่ก็ไม่อยากให้ชีวิตของหลานได้รับผลกระทบไปมากกว่านี้ อยากให้หลานได้มีชีวิตตามปกติ ดังนั้นจึงต้องพาหลานมาขวางรถเช่นนี้ ขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกระแสข่าวดัง ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ